พร้อมแล้วผู้ตัดสินมองนาฬิกา แปดห้าบีจะเป็นฝ่ายเกมลุกเริ่มเล่นก่อน หางเขายิงไกลลูกนี้ตรงซะด้วยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะ
วันนี้ยังหาสามแต้มไม่เจอฮะ ออกขวาสุดมี บอลเช็คยิงไกลแล้ว
โว้ ว
โอ้ย โดนนะฮะผู้ตัดสิน โอ้ไม่โดนนะ เป็นลูกตั้งเตะจาก
A B ป่ะ
โยกขึ้นมาแล้ว
A ด้วยป่ะ
แล้ว
โอ้เจอคู่เลยเหรอ
กลับ
ว้าว
อ๋อ มาตั้งกันใหม่บาตรงกลางนัดเยอะ
ก็คือเดี๋ยวต่อไปเจอ
ยิงไกล
A
นางโอ้ลองชุด
ว้าว
แล้วก็เป็นผลจะได้ฮะโอ้ย ลองพาสลองชุดไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นประตูทางด้านของพี่บอลแล้ว
แล้วก็เฮิร์น
ตรงนะแต่ว่าหนักเบา ขอให้ตรงต่อไว้ก่อนโอ้ยพี่บอลเลยระวังกันด้วย
โอ้ยบีบบนด้วย
เอาพี่บอลยังไงแล้ว
ว้าว
พูดว่าเกิดจริง โยกมาสวยเหมือนกัน
โอ้
พี่โด เป่าปากยาวๆมาแล้วยิงเองโอ้ยเสียมือเดียวด้วย
เฮ้ยอะไรครับนั่น เขาทำไร
แล้วสวนถึงหน้าประตูกันเร็วฮะจังหวะนี้
เฮ้ยถึงเร็วมากเลย
แล้วหน้าประตูอีกแล้วยิงจังหวะเดียวโอ้ยเสียมือเดียวเหมือนกันนะไม่น้อย
เขาดึงหัวกันแรงนะ เขาดึงกันอ่ะผมเห็นเขาดึงหัวเออแรงนะ
แล้ว
แรงเยอะจะ
ตรงกลางโดนจับโดนอ่านไปพี่บอลโอ้ย สวนทิ้งไปตรงนี้เป็นตรงต่อไป อ๋อนั่น พ่อเขาให้ลง ที่พ่อเขาให้ลง อ้าวแล้วโดนจับได้ตรงนี้จริงล็อกหนึ่งทีจริงแล้วโอ้ย เปิดข้างการไปฮะแล้วทิ้งมาสวนกลับเร็วเลย บางที มาแล้วฮะโอ้ยสีแดงตั้งกัน เบียดกันแน่นเปี้ยเลยฮะ แล้วยิงเฮ้ย
เฮ้ย
มอง
ว้าว เอาแล้วสองศูนย์
นั่นแหละฮะ แท็กติกลองพาร์ทแท็กติกคอร์ส ว่าทิ้งเรียงกันเป็นของสีแดงฮะ ออกซ้ายมา ถึงขวาสุดมียิงเองช่องกลางเปิด
ไปอีกแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปอีกแล้ว
ด้วยกันนะ
เดี๋ยว
แล้ว